หรือไม่ว่าไฮไลท์ของที่เกาะลิบงเนี่ยก็คือการตกหมึกนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวที่เกาะลิบงนะครับ คือปลาหมึกสดๆนะครับ ที่ตกหมึกเมื่อกี้ได้ประมาณ10ตัวครับ สลามและสวัสดียามเช้านะครับ อันนี้คือโปรของที่นี่นะครับ ฟรีอาหารเช้านะครับ ก็จะมีข้าวหมกข้าวมันขนมจีนหรือว่าข้าวยำให้เลือกนะครับ ก็มีขนมนะครับ แล้วก็มีบริการกาแฟให้ด้วยนะครับ กาแฟโอวัลตินไมโลนะครับ มาทานข้าวมันไก่ครับ มือ ต้องโป ข้าวเหนียวปิ้ง นะครับ โปรของที่นี่นะครับ อาหารเช้าฟรีนะครับทานแบบง่ายๆ หลังจากนี้ก็จะไปที่ไหนจ๊ะ ตกหมึกกันนะครับ บรรยากาศของ ทานข้าวเช้าของที่นี่นะครับ
โอวัลติน
นี่โอวัลตินนะจ๊ะ
ร้อนร้อน
ร้อนๆนี่ กินข้าวหมกกินข้าวมันกันนะครับ เด็กๆวันนี้เราจะไปไหนกันครับ เช้านี้ ไปตกหมึกกันนะครับ นี่คือ กิจกรรมของเช้าวันที่2ของที่นี่นะครับ จริงๆจะไปเกาะก็ได้แล้วแต่เลือกครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะไปตกหมึกกันนะครับ เราจะไป ทำกิจกรรมจะมีอะไรบ้างครับวันนี้บ้าง
กิจกรรมก็ไปตกปลาหมึก
ตกปลาหมึก
นะครับแล้วก็ไป เที่ยว
สันหลังมังกร
สันหลังมังกร
แล้วก็
ดูกันจัง
กระจับกุ้งโอเคแล้วเราจะไปขึ้นเรือที่ไหนครับ
ครับ ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือบ้านพร้าว
เรือบ้านพร้าวตอนที่เรา
วัน ตอนเมื่อวาน
จะมาที่นี่
ที่เรามา
ใช่ไหม
ที่นี่
เอา
เรือมาท่าเรือที่เกาะ
ก็ใช้ประมาณระยะทางประมาณกี่กิโลครับบางเนี่ย
ก็จากที่พักไปก็ระยะทางไปถึงท่าเรือก็ประมาณ8 กิโล
8 กิโลครับ ระยะทางจากท่าเรือมาที่พักประมาณ 8 กิโลครับผม
ก็ 8 กิโล ที่จริงที่ นั่งเรือว่าจะขึ้นที่ฝั่งที่พักไม่ต้องนั่งรถ
ฝั่งที่พักไม่ต้องนั่งรถไป
ใช่ไม่ต้องนั่งรถไป8 กิโล
แต่เนื่องจากว่ามัน
เนื่องจากว่าฝั่งที่พักยังเป็นคลื่นหน่อยนะ
คลื่นหน่อยกลัวก็เลยเปลี่ยนทิศทาง
คลื่นหน่อยก็เปลี่ยนทิศทาง ต้องนั่งรถมาต่อที่8 กิโลมาต่อที่ท่าเรือ
8 กิโลที่ท่าเรือ
ครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ใช่ความปลอดภัยของลูกค้าไว้ก่อนนะครับ
เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ลูกค้าไว้ก่อนใช่
ราคาของทริปตกหมึกนี่อยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ
1,800 บาทครับ
จริงๆถ้า ขึ้นเรือที่พักเนี่ยเราจะไปที่สะพานหิ
ที่จะมาดินได้
น แต่ว่าพอดีมีคลื่นก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมครับ
แต่ว่าจะ มีคลื่นนิดหน่อย เปลี่ยนโปรแกรม
ไปขึ้นที่ท่าเรือไปที่อื่น
ไปก็ที่นั้น
ดีกว่านะครับ
ไปเล่นน้ำตรงอื่นที่ปลอดภัยก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือเพื่อที่จะไปตกหมึกกันนะครับตอนนี้พวกเราขึ้นเรือแล้วนะครับเพื่อที่จะไปตกหมึกกันนะครับ โดย ขึ้นเรือที่ท่าเรือที่ผมลงเมื่อวานเลยครับตอนนี้พวกเราอยู่บนเรือแล้วนะครับ เพื่อที่จะไป ตกหมึกกันนะครับ ก็ กันล้ากันเลยนะครับ นี่อาแม่ อันนี้เราจะไปไหนกันจ้า ไปตกหมึกกันนะจ๊ะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเกาะลิบงนะครับ ก็กว้างขนาดนี้นะครับ เราจะไป ตกหมึกกัน แถว บริเวณ กลางทะเลกลางเกาะนี้แหละฮะ นี่นะครับ เห็นเขาสโลว์และน่าจะ ใกล้ๆถึงที่เราจะตกหมึกกันแล้วนะครับ จอดเรือตรงนี้แล้วนะครับเพื่อที่จะ ตกหมึกกันนะครับซึ่ง บางก็กำลังเตรียมการที่จะ หาคันเบ็ดหา เหยื่อเพื่อที่จะตกหมึกกันนะครับ รู้หรือไม่ว่าไฮไลท์ของที่เกาะลิบงเนี่ยก็คือการตกหมึกนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของที่นี่นะครับซึ่งวิธีการตกหมึกก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีเบ็ด แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหยื่อเป็นกุ้งนะครับแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตกหมึกจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาสอนวิธีการตกหมึกนะครับลำดับแรกก็คือเราก็แค่ เอา เหยื่อเนี่ยทิ้ง ลงไปในทะเลเสร็จแล้วเราก็ปล่อยสายไปครับ ปล่อยสายไปพอประมาณนะครับ ถ้ามัน ลงไปลึกแล้วเนี่ยก็ถ้ารู้สึกว่ามันตึงๆเนี่ย เราต้อง ดึง คันเบ็ดนะครับเพื่อที่จะให้ปลาหมึกนั้น เห็นว่าเหยื่อของจริงนะครับพอเหยื่อของจริงเนี่ยเขาก็เลยจะมากินนะครับถ้าเราไม่โยกแบบนี้ หมึกก็จะไม่มากินครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า เหยื่อนี่ ใช่ของจริงไหมอะไรประมาณนี้ ได้แล้วครับหนึ่งตัวที่เกาะลิบงนะครับ นี่คือสถานที่ที่เราจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะครับที่สันหลังมังกรนะครับ นี่ อันนี้ก็มีเรืออยู่ประมาณ ที่มาแล้วประมาณ4ลำเพื่อที่พา แขกนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันที่นี่นะครับ พวกเราก็เพิ่งมาถึงตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ไม่ร้อนไม่อะไรเลยครับ
บริเวณนี้ครับเพราะว่าน้ำตอนน้ำขึ้น ใกล้จะเต็มอ่ะ
ครับ
มันจะมีทรายหาดแล้วก็น้ำ คล้ายๆเป็นสันหลังมังกรครับเนี่ย
แล้วก็เลี้ยวไปทางนู้น
ครับ แล้วก็จะมี ต้นไม้อยู่กลางทะเลครับ
เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียก
สันหลังมังกรครับ
นะครับ เด็กๆก็กำลังเล่นน้ำกันครับ อันนี้ มาจากปัตตานีครับนี่คือปลาหมึกสดๆนะครับที่ ตกหมึกเมื่อกี้ได้ประมาณ10ตัวกันครับ นี่คือปลาหมึกสดๆนะครับที่ตกหมึกเมื่อกี้ได้ประมาณ10ตัวครับ สดๆกันเลยโอ้
Kita makan semua dulu. เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลย
ลองชิมดู
ลองชิมดู
ลองชิมดูลองชิมดู
ลองชิมดู ลองดู
ลองกินลองกิน
ลองแต่ต่อ
อร่อยอร่อย ลำนู้นน่ะมันจะเผาด้วยนะใช้
อ๋อมัน burn ก็ได้ใช่ไหม
ตัวใหญ่เจ็ดตัวเล็กได้
ลองดู
อันนี้ตัวใหญ่
ได้เลยนะพอดี
อย่างนั้น
เงียบเงียบ Dia dah nyet tak apa dia.
Dia bahasa dengan anak มันไม่คาว ไม่เหมือนกัน
สดไง สดขึ้นมาปุ๊บอะไร
Hei, kau kita pakai rumah je.
ป้าจะอยากมีคุยจ้า
ที่แรกtu boleh sikit ah lu.
เด็กกำลังจะพายเรือคายักแล้วนะครับ ออกจากสันหลังมังกรก็จะไปดูกุ้งมังกรนะครับ ที่เขาเลี้ยงในกระชังนะครับ นี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับ ซูมมาใกล้ๆหน่อยลูก กุ้งอะไรเขาเรียกนี่มา
กุ้งเขียวครับ
กุ้งเขียวครับ กุ้งเขียว
นี่กุ้งมังกร
อันนี้ก็จะเป็น
มังกรหนวดจะดำ
หนวดมันจะดำ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับ นี่ หอยนางรม เขาเลี้ยงในกระชังนะครับ หอยนางรมจ้า
Air ladung dah, air tak cok sini.
ของฝากจากที่นี่นะครับ ก็จะมีพวกกะปินะครับ นี่ก็ 4 กระปุก 100 นะครับ ก็แบบนี้ก็กระปุกละ 60 บาทครับ ตอนนี้อยู่ท่าเรือแล้วนะครับ กำลังรอเรือ เรียบร้อยแล้ว กำลังรอเรือเพื่อที่จะกลับไปยังฝั่งโน้นแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือเพื่อจะไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ลาก่อนเกาะลิบง บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ